พี่ครับพี่ครับ เมื่อไหร่ชุดไนโตเลสจะมา นี่จ้าจัดมาให้เฉพาะลูกค้าร้านhathaifishing นะคะ ใครที่กดติดตามไว้ไม่พลาดแน่นอนนะคะ เพราะว่าได้มาแค่อีกอย่างละ 20 ชุดเท่านั้นนะคะ ครั้งที่แล้วนี่ออกตัว ไม่ถึง 3 วันก็หมดแล้วนะคะ50 ชุดนะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้ใครที่มองหาคันแบบชุดเบสตีเหยื่อปลอมแบบเทพๆราคาประหยัดนะคะ แนะนำเจ้าตัวนี้ได้เลยนะคะ มา คันตัวใหม่นะคะของ ELEKTRA NUVO ปี 2023 นะคะด้ามทรง pin bowling ซึ่งเหมือนกับคันไดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดราคา 6,000 กว่าบาทนะคะ แต่เจ้าตัวนี้ไม่ถึงนะคะ blank เป็น Super X-Cross ไปจนถึงปลายนะคะ tip top อย่างดีนะคะ เป็นทรงตีเหยื่อปลอมแน่นอนนะคะ ไกด์เป็นสีลมควันอย่างหล่อนะคะ นี่เนื้อ blank เขาจะเป็นสีอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น X-Cross ลายทั้งคันนะคะนี่ด้ามนี่เท่มากๆนะคะ พอมาประกบคู่กับเจ้ารอก Bison Max นะคะ Bison Max ปี 2023 นะคะ knob แต่งมาให้แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นหมุนซ้ายนะคะ ลูกค้าสั่งมานะคะ เราถนัดซ้ายก็เลือกซ้าย เราถนัดขวาก็เลือกขวานะคะ มือใหม่ตีง่ายนะคะ มีติ๊กเสียงเวลาปลาลากด้วยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นติ๊กเสียงเบาๆนะคะ เป็นแบบ ติ๊ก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 เพิ่มความเร้าใจนะคะนี่ติ๊ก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 เบาๆนะคะ แล้วก็มีกิ๊กเสียงตอนเราปรับเบรกนะคะ เพื่อเพิ่มอรรถรสเวลาสู้ปลาเฮ้ยเบรกพอไหมไม่พอเราปรับเพิ่มได้เลย มาพร้อม knob แต่งอย่างเท่นะคะ แถมไปให้เลยนะคะ พอใส่คู่กับคันปุ๊บอย่างหล่อนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าสั่งจัด weight สาย PE 10 20 นะคะweight สาย N 10 20 นะคะ ก็คือ PE 12 แต่ตีเหยื่อรับน้ำหนักได้สูงถึง 12-35 กรัมนะคะ ซึ่งสูงมากนะคะ ถ้าเทียบกับค่ายอื่นนะคะ แต่ความเด้งความเพียวเขายังมีอยู่นะคะ แล้วก็น้ำหนักคันเบานะคะพอมาประกบคู่กับรอกสไตล์รุ่นใหม่แล้วสีสันเข้ากันอย่างเงี้ย หนูว่าหล่อเลยนะคะ รอกนะคะ รอบเกียร์ 7.3 ต่อ 1 นะคะกำลังเบรกสูงถึง 8 กิโลนะคะกำลังเบรกสูงถึง 8 กิโลนะคะ จุดสาย PE 0.26 ได้ 100 เมตรนะคะ แต่เจ้าตัวเนี้ยเขาจุสายตัวนี้ได้นะคะ PE 3 นะคะ รับได้เท่ากับ 40 ปอนด์นะคะ เป็นสายเจแปนนะของมากุโร่นะคะ เราแถมไปให้ด้วยเลยละกันเนาะนะ ก็จัดโปรเหมือนเดิมนะคะ ครบชุดพร้อมส่งนะคะ ใครที่สั่งเข้ามาพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ ชุดในนูโวไนโตเลสคู่รอก Bison Max นะคะ พร้อมส่งแถมถ่าย PE ให้นะคะนะครบชุดพร้อมส่งนะคะ 3,580 บาทนะคะ สายหัวตีกระจุยนะคะ มือใหม่ตีง่ายนะคะ มีหน่วงแม่เหล็กปรับได้ง่าย ๆเลยนะคะ ลูกปืนสแตนเลส7+1 ตลับนะคะ มาพร้อมกับ knob แต่งอย่างหล่อนะคะ มันเข้ากันเข้ากันใครที่มองหาชุดวาเลนไทน์ปีใหม่ไอ้ไม่ใช่ชุดวาเลนไทน์วันนี้นะคะ วันนี้ตั้งแต่เช้านี่หนูเจอแฟนโทรมากันเยอะนะ แบบพี่หนูจัดของไม่ทันขอแทนดอกไม้เนี่ย ขอแทนดอกไม้เอาชุดนี้ไปเลยนะคะ ร้อนแรง รับรองนะคะลูกค้าแฟนได้ไปต้องคิดถึงเราแน่นอนนะเพราะว่าเขาก็แอบดูมานานแล้วแต่ว่าไม่กล้าซื้อเกรงใจเรานะถ้าเราจัดให้เขาเขาก็จะดีใจมากๆนะคะ ตีไกลนะคะตัวนี้มีคลิป test หวดอยู่แล้วเนาะก็ดูใน YouTube ได้นะคะกับคัน ELEKTRA NURVO ไนโตรเรดนะคะประกบคู่กับรอก BISON MAX นะคะชุดใหม่เราจัดแถบจัดเป็นสาย PE 3ไปให้เลยแล้วกันเนาะเพราะว่าเส้นเขาเล็กนิดเดียวนี่ โอ้โหบางเบาดุจขนนกนะคะแต่เหนียวแน่นอนนะคะรับเหยื่อได้แบบตีรับน้ำหนักได้เท่ากับ40ปอนด์หรือ40กิโลนะคงไม่มีใครหวดขนาดนั้นนะจัดด่วนๆนะคะวันนี้ที่ร้านhathaifishing Sukhumvit 85นะจ๊ะเดี๋ยวจะรีบไปส่งแก๊ปให้ลูกค้าแล้วจ้าชุดนี้ 3,580 บาทนะจ๊ะจัดด่วนวันนี้นะจ๊ะ